นะครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับ LEO Top Talk บาย
Top Talk Siamsport เอ
<laughs> เกือบลืมเกือบลืม <laughs> นะครับไลฟ์สดในช่วงนี้นะครับ
อเกือบลืมเกือบลืมหายไปสองวันเกือบลืม
สนับสนุนโดยลีโอ
เออ
รวมทัพบับมันรวมกันมันกว่า
ครับ ถูกต้องเลย
นะครับ กลับมาเจอกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
กับคุณปีเตอร์โบแล้วก็ผมขวัญลามาเซีย
ทักยังทักยัง
วันนี้มาในทรงผมของใครครับ
ทรงผมเนี่ย ผมไปตัดมาเมื่อวานนะ
ครับ
แรงบันดาลใจได้มาจากอดีตนักเตะบาร์เซโลนา
ใครครับ
เคราร์ดเดโลเฟล
อ๋อ เอ้ยเฮ้ย
คล้ายไหม
ไหนดูดิเลย
คล้ายไหม
เออได้อยู่ได้อยู่
คือถ้าเกิด
ได้อยู่
ถ้าผมย้อมสีทองนะครับท่านผู้ชม
เออ
ผมนี่คือแบบเคราร์ดโบสเลเฟลเลยอะ
<laughs>
แต่นี่ผมสีดำไง
เออตอนแรกนึกว่าจะตบแบบ
เออ
อ๋อ เหมือนกับโรนัลดินโญ่
ไม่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 สิครับ
<laughs>
เนี่ยเป็นไงเหมือนเหมือนไหมเคราร์ดเดโลเฟล
เออได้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  ได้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 เออนะครับอ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับสาม
เออ ครับ
step เหมือนเดิม
อ่า
นะครับ เข้ามาปุ๊บกดหน้าอะไรมาก็ได้ นี่มีกดไลค์ มีหัวใจ มีกดหน้าวงหน้าว้าวเข้ามานะครับ
ครับ นะ
กดเข้ามาได้เลย นี่เป็น step ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
step ที่สองนะครับ เข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไปครับ
เอ
เนี่ยอย่างที่คุณปีเตอร์โบ๊ททำแล้วก็ผมทำ
อ ครับ
นะครับ แชร์ออกไปเพื่อนๆจะได้เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ
ถูกต้อง
เออนะครับ แล้ว step ที่สามครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ
เออ
มีเรื่องราวอะไรค้างคาอยู่ในใจนะครับ
ครับ
เราขอเน้นไปที่ฟุตบอลโลกดีกว่า
ฟุตบอลโลก
นะครับ พวกสโมสรเนี่ยกับคุณปีเตอร์โบ๊ทเดี๋ยวค่อยไปคุยในเพจ
เดี๋ยวผมจัดให้คืนนี้ตอนดึกๆเออ
เออ นะครับส่วนเรื่องราวของต่างๆเนี่ยเราไปคุยกันตอนไลฟ์สดตอนเที่ยงครึ่ง
ใช่ครับเออ
นะครับ แต่ว่าวันเนี้ย นะเรามาคุยกันเรื่องของการชิงอันดับที่สาม
ซึ่ง
<laughs>
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมา
เออ
บรรดาโค้ชทีมชาติ หลายๆคนก็บอกว่า
เออ
for what
คือมันทำเพื่ออะไร มันจะแข่งทำไม นักเตะแต่ละคนมันไม่มีกระจิตกระใจอยากจะเล่นแล้ว
คือเอาง่ายๆครับ มันแพ้รอบรองชนะเลิศเนี่ย
เออ อืม
แรงบันดาลใจแรงจูงใจเนี่ย
ครับ
มันหายไปเยอะ
เมื่อวานนี้อลันเชียเรอร์ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ครับ เออ
ก็ประเด็นนี้แหละนะครับ เชียเรอร์บอกว่าการชิงอันดับที่สามมันเป็นเรื่องไร้สาระ
เออ
นักเตะแต่ละคนมันไม่อยากจะเล่นแล้วคุณคิดดูคุณแพ้คุณพลาดเข้าชิงเนี่ย
ครับ เออ
ใครมันจะอยากไปเตะ ต่อให้คุณชนะแล้วคุณได้อันดับที่สามแล้วมันได้อะไรอ่ะอันดับสามกับสี่มันต่างกันยังไง
ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นแรงจูงใจมากพอ แต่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 คราวเนี้ย
ครับ อืม
คืนเนี้ย ผมว่ามันยังพอมีน้ำหนักบ้าง
อืม
เรื่องของการลุ้นดาวซันโว
อา
อ่าระหว่างนักฟุตบอลที่เรียกว่ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไร้สายยอดเยี่ยม
อ่า ใครครับ
ดาวยิงบลูทูธครับ
<laughs> แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนอ่า
เอ่อยิงสโมสรไหนนี่แฟนๆบอกว่า โอ้โห เป็นประตูของแฮร์รี่เคนหมด
บลูทูธเลยครับ
<laughs> ส่งไปถึง
เออ นะ
นะครับ เออนี่เขาก็คือตอนเขามีกรณีลุ้นดาวซันโวพรีเมียร์ลีกใช่ไหมที่เป็นกรณีเนี้ยที่มีเรื่องของเอ่อโมซาร่าไงเรื่องของประตูบลูทูธ
แล้วก็ ใช่ใช่ กับ โมซาร่า เออ ครับ
ในบอลโลกเขามีโอกาส
มีบลูทูธเหมือนกันแบบ
เออเออเออ
ยิงแฉลบคนอื่นเนี่ย คนอื่นยิงแฉลบมาโดยเขาเข้าแต่ว่าเราก็แค่แซวกันขำๆนะครับ
เออเออ
เราให้ให้การยอมรับอยู่แล้ว
ใช่ จริงๆเขาก็เก่ง
แฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นจะบอกเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกก็ได้
ก็ไม่ ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
เออ
เมื่อวานนี้ผมไป นั่งดูบทสัมภาษณ์ความพร้อมของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับ ไปดูสัมภาษณ์ของอองตวนกรีซมัน
อ่าฮะ
เออ เขาพูดถึงการเป็นดาวซันโวนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าย้อนไปเมื่อยูโร สองพันสิบหก
เออเออเออ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นดาวซันโว
พีคเลย
อ่า แต่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้แชมป์
ครับ
ปีนี้เขาก็เลยบอกว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ย เอ้ย เขาลองยิงประตูน้อยลงหน่อย เผื่อฝรั่งเศสจะได้แชมป์
ข้ออ้าง ข้ออ้างอะชัดยิงได้สามลูกแล้วก็
เชี่ยมันพูดแบบนี้ก็ได้เหรอ เออ
<laughs> คือยิงไม่เท่านี่ไงไม่เท่าใครอะลูกากูกับแฮร์รี่เคน
โอ้โห ก็ออกมาพูดแบบนี้ก็ได้เหรอ
เออ แต่ก็แต่ก็แต่ก็อาจจะพอมีน้ำหนักนิดนึงตรงที่ว่าเขาก็ยิงสามลูกอะนะ
เออ ถือเคล็ดหน่อย
เออ
ถือเคล็ด
ถือเคล็ดหน่อย
ไม่อยากยิงเยอะ เดี๋ยวเป็นดาวซันโวแล้วทีมชาติไม่ได้แชมป์
สมมติสมมติถ้าเกิดว่าเอ็มบัปเป้ยิงแฮตทริกขึ้นมา
เออ อืมอืม
มันได้ดาวซัลโวขึ้นมาฝรั่งเศสไม่ได้แชมป์เนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> มันก็ซวยไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในรายของแฮร์รี่เคนนี่ยังมีลุ้นอยู่
<laughs> เออ หกลูกคือตอนนี้นำอยู่
นำโยแล้วถ้าเกมนี้ยิงอีกสักสองเนี่ยผมว่ามีโอกาสสูงนะ
ส่วน ผมว่านะขอแค่ลูกากู
อืม
ไม่ยิงสองลูกอ่ะ
อืมอืม
ก็จบคือถ้าเกิดลูกากูยิงสองลูกนะครับแอสซิสต์จะมากกว่าแฮร์รี่เคน
อืมอืม
จะเป็นลูกากูที่ได้ดาวซัลโวไปแล้วก่อนเริ่มเกมเนี่ยโรเบโตมาร์ติเนสก็บอกว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวป๋าดันเต็มที่ลูกเดี๋ยวป๋าจะดันให้ลูกคว้าดาวซัลโวเลย
อืม อืมอืม ครับคือความคิดเห็นของกุนซือสองฝั่งนะ
เออ
เมื่อวานนี้โรเบโตมาร์ติเนสนะครับ
ครับ
บอกว่าส่งทีมจัดเต็มแน่นอน ไม่มีเอาตัวสำรองลงไปวิ่งยอยๆแยะไม่เอา
อ่า
เอาตัวจริงแน่นอนเต็มที่แม้ว่าจะเป็นการชิงอันดับที่สาม
ครับ อ่าฮะ
ส่วนเกเรตเซาเกตก็พูดประมาณเดียวกัน
เห็นเซาเกตบอกอาจจะ rotation สักสี่คน
เอออาจจะมีการเปลี่ยนตัวนักเตะบางตำแหน่งแต่ว่าตัวหลักๆพวกแฮร์รี่เคนนะครับ
ครับ
พวกตัวเด่นๆเนี่ย
อ่าฮะ
ยังส่งลงสนามเหมือนเดิม
ก็ต้องลงไว้ก่อนเพราะว่ามันก็เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี
แล้วมันเจอเบลเยียมด้วยไง
คือรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเคยเจอกันมา
เออคือแล้วเขาบอกว่าเกมนั้นเนี่ยอังกฤษเล่นไม่เต็มที่
แล้วก็เป็นอังกฤษแพ้ ทั้งสองทีมแหละเออ
เออ นะครับ แต่ว่าเบลเยียมชนะมาได้ หนึ่งศูนย์
ใช่นะครับจุดที่ผมอยากให้แฟนแฟนเพจโฟกัสไปที่เกมนี้คือการดวลกันของสองผู้รักษาประตู
อืม อ่า
อ่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดกับตีโบกุ๊กตัวจะได้ลงเป็นตัวจริงทั้งคู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสองคนนี้ลงเป็นตัวจริงทั้งคู่ขึ้นมาสมมตินะครับ
อ่า อืม
มันจะคือการเจอกันระหว่างสองคนที่มีการเล่นสงครามน้ำลายกัน
เออ
เพราะว่าตอนเจอกันรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยลูกยิงที่อัตนันยานาไซยิงเข้าไป
อืม
กุ๊กตัวไปแขวะบอกว่าถ้าเกิดเป็นผมไม่น่าเข้านะเพราะผมสูงกว่าประมาณสิบถึงสิบห้า
เออเออ
เซนอะไรแบบเนี้ย
เออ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 
พิกฟอร์ดตอนเซฟจุดโทษตอนเจอโคลอมเบียได้ก็เลยบอกว่าถึง
เอาคืน
ถึงผมจะตัวไม่สูงแต่ผมก็มีจุดเด่นของผมเอง
อ๋อ
อ่า
เออ
ดวลกันเลยคืนนี้
ดูกันซิว่าจะวิ่งขึ้นมาต่อยกันหรือเปล่า
เอ
วิ่งจากประตูขึ้นมาซัดกันเลย
อ แต่ว่าผมว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยเป็นเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างจะเลือกรถในการขับนะ
ครับ ทำไมครับ
ก็เขาชื่อก็บอกอยู่ พิกฟอร์ด
จอร์แดนพิกฟอร์ด
เออ
โตโยต้าไหมครับ
ส่วนผู้รักษาประตูของเบลเยียมเนี่ย
เออ
ป๊อตมาก
ทำไมครับ
ติโบกูกัว
ห้าบาทสิบบาทเก็บไว้ก่อน
เนี่ยนะเออ
เออ นะครับ คืนนี้เนี่ยแข่งเวลาสามทุ่มนะครับที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
เออ ครับ
นะครับ ถ้าถ้าแข่งที่สนามนี้เนี่ย เจ้าเหมียวจะต้องออกมาทำนายนะ
อืม อ่าแข่งที่เซนิตใช่ไหมฮะ
ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเออเออเออนะครับ ก็เอ่อผลงานการเจอกันครั้งล่าสุดอย่างที่รู้กันนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม
ครับ
เบลเยียมชนะมา หนึ่งศูนย์แล้วก็ตอนกระชับมิตรปี
อืม
สองพันสิบสอง เนี่ยอังกฤษชนะ
ครับ
หนึ่งศูนย์
อ่าฮะ
นะครับ ผลงานพอๆกันครับ ห้านัดหลังสุดนี่ไม่ได้ข่มกันมากนัก
แต่ว่า FIFA Ranking เนี่ยเบลเยียมดีกว่านะ
อืม
เบลเยียมอันดับสามของโลก
อืม
แล้วก็อังกฤษตอนนี้อันดับสิบสองของโลกนะครับ
ครับ เบลเยียมนี่เคยขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
นะครับ แต่ว่าอังกฤษเหมือนจะยังไม่เคย
อังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่คืออันดับแรงกิ้งเนี่ยหล่นลงมาตลอด
แต่มันมันก็มี มีบางช่วง peak ๆนะ ช่วงที่ฟาบิโอคาเปโลคุมอะช่วงนั้นก็ peak ๆอยู่เหมือนกันเออ
ใช่ขึ้นไปติด top three นะ
ครับ
ช่วงนั้นนะครับ ส่วนผังการเล่นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ สองทีมเนี่ยอาจจะมีการ
เออ
rotation นักเตะ
ครับ
นะครับ อยู่พอสมควรเลย แต่ตามผังที่ออกมาของเบลเยียมเนี่ย
อืม
แทบจะเป็นตัวจริงทุกตำแหน่งเลยนะ
โอ้โห
นะครับ คือมันยึดในเกมที่แล้วเลยอะ
ครับ
นะครับ
เนี่ยก็รายชื่อที่เขาคาดการณ์กันมานะครับโกเนี่ยกุ๊กตัว
อืมอืมอืม อืม
back three นะ มีอัลเดอร์ไวเรล กองปานี แล้วก็แฟร์ตองเกน
อืม
วิงขวาเนี่ย ไม่ใช่ก่อยไก่นะครับ วิงวิงแบ็กนะครับวิงแบ็กนะครับ
<laughs> วิงแบ็กฝั่งขวาเออ
โทมัสเมอร์นิเย่
ครับ อ๋อ หายเจ็บแล้ว
เออ
เอ้ย อ๋อ ไม่ได้พ้นโทษแบนแล้ว
พ้นโทษแบนแล้ว
นัดที่แล้วลงไม่ได้
วิงซ้าย
ครับ
นาเซอร์ชาร์ลี
อืม
กองกลางเฟเรนี่วิทเซล
อืม
แล้วก็ตัวรุกนะครับ อาซากับเดอะบรอยส์ทำเกมสนับสนุนให้ลูกากู
โอ้ นี่คือชุดใหญ่เลยนะ
ชุดใหญ่
อืม ไฟกระพริบเลย
เออ
นะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยนะครับ
ครับ
ตามสื่อคาดก็อย่างที่บอกว่าบางตำแหน่งอาจจะมีการ
อ่าฮะ
rotation นักเตะ
ครับ
นะครับ มาในระบบ สามห้าสอง
เออ
นะครับ วันนี้ดวลหลังสามเหมือนกัน จริงๆระบบคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกัน
นะสองทีมนี้นะครับ มีพิกฟอร์ดนะครับ เป็นผู้รักษาประตู กองหลังสามคนเนี่ยมีวอลเกอร์ สโตน แล้วก็แม็กควาย
ครับ
นะครับ ยังคงยึดชุดนี้นะ
อ่าฮะ
นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยคนที่จะได้ลงก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
คนเหล็ก คนเหล็ก
เออ นะครับ
อ่า
แฟนๆบอกว่าทีมชาติเนี่ยอยากเห็นฟอร์มหน่อย
อ่าฮะ
ลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้ว โอ้โห ฟอร์มดี
เฮ้ยเล่นดีเล่นดี
เล่นดีเล่นดี
เล่นดี
นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ วันนี้เป็นเดนนี่โรส
แดนนี่โรส เออ
นะครับ ตรงกลางมีเจสซี่ลินการ์ด เอริกไดเออร์ แล้วก็ลอฟตัสชีกอ่า
ครับ
วันนี้จะได้เห็นชีกลงสนามละ
คนรวยนะ
ท่านชีก
ท่านชีกนะเออ
นะครับส่วนแนวรุกอีกสองคนก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับแฮร์รี่เคน
คือง่ายๆครับ เอริกไดเออร์ก็ลงแทนเฮนโด
ใช่
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ว่าคอยวางบอลยาว
อืม อืม อืมอืม
แล้วให้ลินการ์ดกับลอฟตัสชีกเนี่ยเป็นตัวแลบ
อื
แลบขึ้นหน้าไป
ม
ผมว่าถ้าเกิดเจอกันแบบนี้นะ
อืม ครับ
สูสี
สูสีมากนะครับ จริงๆอังกฤษเนี่ย ถ้าถามว่าพวกเขา ฟอร์มขี้เหร่ไหมผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้เขาไม่ได้ขี้เหร่นะ
ผมว่าดีเกินคาดด้วย
ดีเกินคาดนะครับ แล้วภาพรวมของนักเตะแต่ละคนเขาทำผลงานได้ดี
ใช่ครับ
ดีกว่าที่เราเราตั้งความหวังเอาไว้อะ
คือเอาง่ายๆ ตอนประกาศรายชื่อมา
อืม
ผมเชื่อว่ามีบางคนคิดว่าตกรอบแรก
โอ้โห คือนักเตะแต่ละคนนี่มันไม่ใช่ก้าวไปถึงระดับ world class สักคนเดียวอ่ะ
คืออย่างกองหลังเนี้ย
ครับ
ฟิลโจนส์กับคริสมอลลิง
อืม
คนก็คิดว่าคุณน่าจะเลือกคริสมอลลิง
<laughs> เออ
แฟลฟิลโจนส์ แต่ว่าสุดท้าย
เออ ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ เพราะว่าตัวจริงสามคนมันยึดตำแหน่งอยู่แล้ว แล้วก็พาทีมเข้าถึงรอบรองเนี่ย ผมว่ามันต้องให้คำชมแกเรตเซาเกต
อืมอืม
แล้วก็นักเตะอังกฤษชุดนี้แหละ
อืม จริงๆตกรอบเนี่ย เอ่อ feedback ของแฟนๆอังกฤษเนี่ยเป็นในแง่บวกนะ
ครับ บวกครับ
นะครับ ไม่ได้เหมือนกับเป็นการผิดหวังหรือว่าขับไล่ตัวเซาเกต
เออ ครับ
นะครับ เขาบอกว่าชุดนี้เนี่ย นักเตะหลายๆคนนะ สามารถไปเล่นในอีกสี่ปีข้างหน้าได้
คืออายุมันกำลังแบบสุกงอมอ่ะอ่าคุณดูอย่างแฮร์รี่เคน
ใช่ โอ้โห
เดเล่อัลลี่
เออ
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
เคนเนี่ย อีกสี่ปีเนี่ย
ครับ
อยู่ในช่วง peak เลยนะ ยี่สิบแปด
ใช่
ยี่สิบเก้า ใช่ไหม
เออ
นะครับ แล้ว โอ้โห สเตอร์ลิงอย่างเงี้ยแรดฟอร์ดอย่างเงี้ย
เนี่ยผม ผมพูดได้เลยนะ
ครับ
เผลอๆบอลโลกสี่ปีข้างหน้า line up อาจจะเปลี่ยนจากเดิมแค่สองสามคน
ใช่ นิดหน่อยก็คือตัวอายุเยอะๆ
เออ
นะครับ แล้วเนี่ยเราดูเนี่ย เอาผังวันนี้นะ
ครับ
ผังวันนี้ตามที่สื่อคาดเนี่ย
อืม เออ
ผมว่าชุดเนี้ย
สี่ปี
อาจจะเล่นได้หมดเลย
ใช่ อาจจะมีคายวอลเกอร์ที่สี่ปีข้างหน้าแตะเลขสามแล้วเออ
เออ เออ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย เนี่ยยังอยู่ในช่วงยี่สิบ
เนี่ย
ปลายๆ
ถูกครับ
กลางๆ แล้วสามารถเล่นได้หมดเป็นตัวหลักได้ทุกคนเลย
เออเนี่ยมันนี่คือจุดที่ต้องบอกเลยว่าอังกฤษชุดเนี้ย
โอ้โห อืม
เหมือนเหมือนแกเรตเซาเกตรีบเอาดาวรุ่งขึ้นมาใช้เร็ว
อืม
แล้วใช้แล้วมันได้ผล ผมว่ามันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเยอรมนี
อืม
ตอนบอลโลก สองพันสิบ เนี่ยดันทั้งโอซิล
ครับ อ่าคือโอ้โห
โทมัส มุลเลอร์
เป็นแบบนักเตะดาวรุ่งทั้งนั้นเลยดาวเด่น
ดาวรุ่งอ่ะเออแต่เล่นดีอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นเล่นดีมีแวว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แชมป์แต่สี่ปีถัดมานักเตะพวกนี้มันสุกงอม
อืม มันบ่มเพาะประสบการณ์มา
เก๋าขึ้น
เออ นะครับ แล้วทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้ว
เออ ครับ
นะครับ ว่าไม่ผิดหวังนะอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าใจเย็นๆหน่อย
ใช่ ใจเย็น
นะ ให้เวลารอโอกาสหน่อย
ๆครับ
นะครับ เดี๋ยวชุดนี้เนี่ยจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณเอง
ผมว่าเดี๋ยวสักเอาเอายูโรสองพันสิบสิบยี่สิบใช่ไหม
เออเออเออ
เออยูโรสองพันยี่สิบผมว่าแกเรตเซาเกต
เดี๋ยวไปดูฟอร์มอีกรอบหนึ่ง
ตัดสูทรอแล้ว
เออ เฮ้ย ไม่ใช่เขาใส่นี่
ไม่เขาใส่สูทข้างในใช่ไหม เขาบอกว่าไปแทงสนุกเกอร์
เออเออเออ
ไปอยู่ไปอยู่ครูซิเบิลเธียเตอร์
<laughs> แซวกัน <laughs> แซวกัน
แล้วเดี๋ยวอีกสองปีเนี่ย เอาแบบว่าเป็นสูทตัวนอก
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดแกเรตเซาเกตสมมุตินะ
อืมอืม
พาอังกฤษเป็นแชมป์ยูโรสองพันยี่สิบ
อืม
มีชื่อใหม่แน่
อาจจะแตะท่านเซอร์ได้
ทันทันเซอร์แกเรตเซาเกต
นะ ยศอัศวินนี่อาจจะมานอนรอหน้าบ้านเลย
อ๋อ ใช่ใช่ของมันต้องมีเอ
เออ ของมันต้องมีนะครับ
อ
แต่ว่าเราอย่าลืมนะ
ครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่เรื่องของฟุตบอลโลกที่กาตาร์
ครับ อ่าฮะ
สี่ปีข้างหน้าจัดเดือนพฤศจิกายน
โอ้โห คือ คืออ่ะโอเค
<laughs> คือ
มัน
ผมบอกว่าบอลลีกนี่ชิบหายเลยนะ
ชิบหาย
แล้วมันละลีกโปรแกรมยังไงเนี่ย
ผมให้สามพยางค์
เออ
โกลาหล
ไม่แล้วช่วงนั้นน่ะ เอาโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ
อ่าอ่า
มันเป็นช่วง Boxing Day นะ
ช่วงกำลังจะเข้า Boxing Day
เออกำลังเบียดเบียดจะเข้าช่วง Boxing Day แล้ว
ครับ
คือแต่ละสโมสรมันต้องวางแผนแล้วโปรแกรมค่อนข้างหนัก แล้วคือแบบเนี้ยเท่ากับว่า Boxing Day มีไม่ได้แล้ว
คือเอาง่ายๆครับในอดีตเนี่ยตอนที่
ครับ
African Cup of Nations เนี่ยมันชอบมาแข่งขั้นระหว่างฤดูกาล
อืม ช่วงนี้ช่วงนี้มีปัญหาตลอด
เอออันเนี้ยขนาดแค่นักเตะแอฟริกันอ่ะ
เออ
มันยังมีปัญหาต่อหลายๆทีมเลย
อันนี้ฟุตบอลโลก
นี่ฟุตบอลโลก คือแบบจะให้แบบเล่นแต่ไม่มีไม่ได้มันต้องเบรกอ่ะเออ
เออนะครับเอ้ยอาจจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนยังไงดี
นะสโมสรลองเอา ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเล่น
ฟุตบอลโลก
ในช่วงนั้นไงหนึ่งเดือนเอา ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเล่น แล้วตัวหลักๆเอาส่งไปทีมชาติ
โอ้ ผมออกตรงๆนะ
เออ
ผมอะกาตาร์อาจจะเป็นประเทศร่วมเอเชียเหมือนกับพวกเราแต่ผมไม่เห็นด้วยนะ
เออเออ อืม
ตอนที่กาตาร์ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ย
ไม่โอเค
เพราะว่าอย่างแรกอากาศร้อนอากาศร้อนอาจจะแก้ไขเลยอะมีแอร์ในสนามบอล
อ่าติดสร้างสนามใหม่หลังคา
แต่ว่า เวลาอยู่นอกสนามอะมันร้อนไหมแล้วพอต้องเลื่อนโปรแกรมอย่างนี้อีกอะทีมในลีกยุโรปมันเสียหาย
เออ เออ มันกระทบหมดเลยนะ
จากพรีเมียร์ลีกเนี่ยเริ่มต้นประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม
อืม อืม
คราวนี้มันอาจจะขยับเข้ามา
อืม
อาจจะเปิดฤดูกาลกรกฎาเลย
โห แล้วโปรแกรมแม่งอาจจะเบียดมากขึ้นน่ะ
ทั้งช่วงก่อนถึงบอลโลกและช่วงกลับมาหลังบอลโลกเนี่ย
ครับ ใช่ แล้วผมว่าช่วงปีใหม่นะแม่งเตะสัปดาห์หนึ่งสามนัดแน่นอนอะ
เออ ใช่
ช่วงนั้นอ่ะ มันจะมาอัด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 แล้วโห
ใช่
แล้วการดูบอลมันก็จะแบบ ไม่สนุกแล้วอ่ะ
แล้ว ความเข้มข้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะมีผลนะครับ
อืม
อย่างปกติเวลาบอลโลกใช่ไหมมันแข่งในฤดูกาล
อืม อืม
ถ้าเกิดสักประมาณนัดที่สามสิบห้า สามสิบหกรู้ว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้ว
เออ ก็ผ่อนได้
ผ่อน รอเตะบอลโลก
ใช่
แต่อันเนี้ยแข่งไปครึ่งทางบอลโลกมาก็ต้องเน้น
แม่งก็ต้องไปบอลโลกอีก
แล้วก็ต้องมาเน้นจนจบฤดูกาลอีก
โอ้โห
คือเอาง่ายๆเหมือนคุณกำลังวิ่งระยะไกลหนึ่งหมื่นเมตรอะไรแบบเนี้ยเออ
เออเออ นะครับ นี่มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
นะ ผมว่าเขาจะต้องมีการคุยกันหลังจากนี้
เออ
นะครับ สถิติข้อมูลน่าสนใจนะครับในคู่เบลเยียม
ครับ อืม
กับอังกฤษนะครับ
ครับ
ก็คู่นี้เนี่ย อย่างที่บอกว่าเจอกันมาแล้วนะครับ
ครับ
นัดนั้นนี่อัดนานยานาซายยิง แล้วก็ไม่มีชื่ออีกเลยหลังจากนั้น
เออยิงเข้าไป
<laughs> นะครับ สถิติการเจอกัน เจ็ด นัดนะครับ อังกฤษข่มนิดๆนะครับ ชนะสอง
อ่า
นะครับ เบลเยียมชนะ หนึ่ง
ครับ
นะนับเฉพาะเจอกันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สามเกมนะครับ
ครับ
เบลเยียมชนะ หนึ่ง ก็คือเกมล่าสุด
อืม
อังกฤษเนี่ยชนะช่วงต่อเวลา หนึ่ง นัด
ครับ
นะครับ แล้วก็เสมอกันอีก หนึ่ง นัด
โอ้โห
ใกล้เคียงกันสถิตินะครับ
นี่ ผมว่ามันมันก็ไม่ได้ขี่กันมากอ่ะสองทีมเนี้ยมันถ้าว่าในถึงในแง่ของเชิงเทคนิคเบลเยียมอาจจะดีกว่า
อืมอืม ครับ
แต่ในแง่ของความคึก
อืม
หรือว่าความสด
อืม
บางทีก็อาจจะเป็นอังกฤษที่ชุดเนี้ยมันยังมีความห้าว
อืมกระหายอยู่
มีความ คึกคะนอง
เออ โค้ชบอกว่า เฮ้ย นี่มันชิงอันดับสามนะ เองไม่ต้องจริงจังมากก็ได้ไม่ได้ครับโค้ช
เออ เออเออ
บอส ไม่ได้ผมต้องเอาเต็มที่ครับ
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนกลับไปเดี๋ยวโดนด่าครับเออ
เออ อันดับเฮ้ย แต่จริงๆเนี่ย เงินรางวัลค่อนข้างต่างกันนะ
ครับ
อันดับสามกับอันดับสี่เนี่ยต่างกันเป็นสิบล้านเลยนะ
อ่าฮะ ตีเป็นเงินบาทใช่ไหม
สิบ ไม่ สิบล้านปอนด์เลย
จริงเหรอโอ้โห
ใช่ เงินรางวัลค่อนข้างต่างกันเยอะ
เออตัวนั้นเพราะตอนนี้หนึ่งปอนด์มันสี่สิบห้าบาท
ใช่ใช่
โหห่างกันสี่ร้อยห้าสิบล้านบาทเลยเหรอ
ห่างกันเยอะมากห่างกันเยอะมากเป็นเป็นหลักล้านปอนด์เลยนี่แหละ
เออ เออเออ ครับครับครับเออถ้างี้ต้อง
นะครับก็อาจจะเป็นจุดนี้เปล่า
ต้องเน้นเลยล่ะแบบสมมติอ่ะเดี๋ยวไปคุยคุยกันกับนักเตะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ที่สามนะ
เออ เออ เออเดี๋ยวเอาไปเลยเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ได้เงินเพิ่มสิบล้านปอนด์แบ่งให้สมาคมเท่านี้
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวพวกเรามาแชร์กัน
เออ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุด
เออมีมีโอกาสมีโอกาสเออ
นะครับ เพราะว่าเงินรางวัลในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยเยอะที่สุดนะ
ครับ
ตั้งแต่เคยมีฟุตบอลโลกมา
อ่า จริงๆมันก็เยอะขึ้นทุกๆปี
ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้นี่เขาบอกว่าลิขสิทธิ์นี่ฟีฟ่า
เออ ครับ
แบบฟันยับเลย
มันยับเลย
นะมีเท่าไหร่เล็กๆน้อยๆเจ้าไหนนี่แกขายหมด
เดี๋ยวรอดูเหอะ
เออ
พอเริ่มเป็นเป็นสี่สิบแปดทีมเมื่อไหร่
โอ้โห
ลิขสิทธิ์ผมบอกเลยแพงยิ่งกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกเราว่าฟีฟ่าตั้งเป้าทำเงินเนี่ยแบบกำไรมหาศาล
อืมเอาแล้วอย่างนี้คนไทยจะได้ดูไหม
เอาคนไทยเราโชคดีที่สุดผมบอกเลยคนไทยคือคนที่โชคดีที่สุดแล้วฟุตบอลโลกได้ดูตลอดเออ
<laughs> เออเออ เออเฮ้ยเขามีชาติในเอเชียบางชาตินะ
ครับ
ที่ไม่ได้ดูฟุตบอลโลกนะ
มาไทยสิส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ไทย
เออ นะครับอ่ะ
เออ
อ่านคอมเมนต์หน่อยครับ
ครับ
นี่นี่เขาบอกว่า
มีคนบอกว่าเบลเยียมที่สามอังกฤษที่สี่ครับเออคุณวรชัยเอ๊ะใช่ผอเคทีหรือเปล่าวะไม่ใช่นะไม่ใช่นะบอกว่าที่หายแน่นอนครับบอลโลกครั้งหน้าเพราะเงินล้วนๆจริงๆครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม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 
เฮ้ยเขาอาจจะแบบว่าโหวตมาแบบเอกฉันท์ปกติก็ได้
เออ อ้าวทีมงานครับ มีเขาบอกว่าวันนี้แจกหมวกกับเสื้ออย่างละตัวอย่างละหนึ่งอย่างครับ
<laughs> ครับ อ่า
อย่างละหนึ่งชิ้นครับทีมงาน
แจกหมวกกับเสื้อเหรอครับ
เออ นี่นี่นี่วันนี้เขามีบอกมาครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราให้เป็นการปิดช่วงสุดท้ายเลยอ่ะคอมเมนต์ก่อน
คอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ก่อน
อ่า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 
เออเดี๋ยวผมหยิบหยิบเดี๋ยวให้ทีมงานไปหยิบเสื้อกับหมวกมานะเออแจกเราจะถามคำถามว่าไงดี
ได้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 เออ เนี่ยเดี๋ยวเราแจกง่ายๆเลย ทายสกอร์เข้ามา
เอาเราจะแจกในไลฟ์นี้เลยหรือว่าจะรอก่อน
เดี๋ยวเรากลับมาแจกพรุ่งนี้
อ่าอ่าอ่า
ถ้าแจกในไลฟ์สดอาจจะไม่ทันแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะว่าเวลามันช่วงสุดท้ายแล้ว
อ่าฮะ
เราให้ทายสกอร์
ครับ
เกมคู่นี้เนี่ย
อ่าฮะ
อังกฤษกับเบลเยียม
แล้วใครยิงคนแรกด้วย
อ่า เอางี้ดีกว่า มันมีเสื้อกับหมวกใช่ไหม
เสื้อกับหมวก
หนึ่งคำถามเราทายสกอร์
อ่า
อีกหนึ่งคำถามเราทายคนยิงดีกว่า
ครับ
อ่า ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเอาเป็นหมวก
ครับ
อ่า ผมฟันเลยนะ ผมเอาหมวกทายสกอร์
อ่า ครับ
คุณทายสกอร์เข้ามาว่าเบลเยียมกับอังกฤษวันเนี้ย
อืม
ผลจะออกมายังไง
ครับ
เอาคนที่ถูกแล้วเดี๋ยวจะมาเราจะมาสุ่มจากคนที่ทายถูก
อ่าฮะ เออ
นะโอเคไหมสมมติว่าผมหนึ่งศูนย์
เออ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  ครับ
คุณทายสองศูนย์ออกมาปุ๊บสองศูนย์อ่ะคุณก็ได้ไป
โอเค
อ่าอันนี้คือหมวกนะหมวกเดี๋ยวเราเอามาโชว์
เออ ให้แฟนเพจพิมพ์ในแชทนี้เลยใช่ไหม
อ่าพิมพ์เข้ามาในแชทเลย
เออ
สกอร์เบลเยียมกับอังกฤษ
และเดี๋ยวพอรู้ผลเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราไปดูคำตอบให้
ค่ำคืนนี้ ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาประกาศผล
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศผลมา
อ่าเอาสกอร์เนี่ยได้หมวกนะ
ครับ
สกอร์เกมในคืนนี้เบลเยียมกับอังกฤษ
อ่า
ส่วนเสื้อเนี่ย
ครับ
เราเอาคนยิง
ครับ
นะเราเอาคนยิง สมมุติว่าคืนนี้แฮร์รี่เคน
อืม
กับลูกากูยิง
ครับ
นะผมตอบว่าคืนนี้แฮร์รี่เคนยิงครับ
อ่าฮะ
ผมก็มีโอกาสเข้าไปลุ้นนะเข้าใจไหม
ครับ อ่า
คุณตอบลูกากูแค่คนเดียว
ครับ
คุณก็มีโอกาสเข้ามาสุ่มเป็นผู้โชคดี
อ่า เรา เราไม่ได้เอาคนแรกก็ได้ใช่ไหม
อ่า ไม่เอาไม่เอาคนแรกเอาคนที่ทายถูกเนี่ยมาลุ้นสุ่มแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะใช้โปรแกรมสุ่มขึ้นมา
อ๋อ ให้ให้คุกกี้ทำนายกัน เออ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 
เออเออเอาอย่างนี้นะครับสมมุติว่าคุณคิดว่าอ่าแฮร์รี่เคนลูกากูเดอบอยยิง
ครับ
สามศูนย์
เออ
คุณทายเข้ามาเลย
นี่นี่เรามีของรางวัลมาให้ดูแล้ว
อ่านี่นี่นี่
เดี๋ยวร่วมสนุกกันมานะครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เก้าโมงเราเจอกันใช่ไหม เดี๋ยวเรามาแจกในรายการ
เออ นี่ลายอะไรสเปนอ่ะ
อ่า สเปนนี่
นี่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 
นี่เราแจกชาติใหญ่ๆไปเพียบเลยนะ
เออ
เยอรมัน อังกฤษ สเปน แจกไปครบละเออ
เออ ย้ำอีกรอบนึงย้ำอีกรอบนึงแฟนๆ
ครับ อ่า
นะครับหมวก
ทายสกอร์
ทายสกอร์เบลเยียมกับอังกฤษ
เออ ครับ
คืนนี้สกอร์เท่าไหร่เราจะเอาคนที่ทายถูกทั้งหมด
ครับ
มาสุ่ม
มาส่ง
นะมาจับฉลากหาผู้โชคดี
อ่า
ส่วนเสื้อทายคนยิงคิดว่าคืนนี้ใครจะยิงบ้าง
ครับ ถ้าเกิดตอบว่าแบบยังไงอะ อองรียิงได้ไหม
ก็ได้ก็ก็ไม่ได้ลุ้นเอางั้น <laughs> เอาเอาคุณก่อนคุณเอาสกอร์ก่อน
สกอร์
อ่า
ผมผมเล่นด้วยได้ใช่ไหม
ได้ได้
ผมว่าอังกฤษ
อ่า
แพ้ ศูนย์สอง
อังกฤษแพ้ศูนย์สอง
ก็คือเบลเยียมชนะ สองศูนย์นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าใครยิง
ลูกากู
เออ
ยิงสองแต่แฮร์รี่เคนได้ดาวซันโวเขายิงลูกหนึ่ง
เออ อ่า
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยเท่ากับว่าถ้าลูกากูยิง
ครับ
คุณก็มีสิทธิ์ถ้าแฮร์รี่เคนยิงคุณก็มีสิทธิ์ลุ้น
อ่าฮะ
นะสามารถตอบเข้ามาได้แบบคำถามเดียวเลย
เราเอาเปิดกว้างแจกง่ายๆเลย
เออตอบเข้ามาได้แบบคำตอบเดียวสมมติว่าเอาอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าเบลเยียมชนะ
เออ
หนึ่งศูนย์
จับ
นะครับคืนนี้เควินเดอบรอยยิง
อ่า อ่า
เนี่ยแล้วสมมุติว่าเดอบรอยยิงจริงๆ
จับ
ผมก็มีลุ้นทั้งสองอย่างเลยอ่าทั้งสกอร์แล้วก็ทั้งคนยิงด้วย
อ่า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  จัดไป
นะเราแบบนี้เหรอให้ทีมงานเราคัด
นะครับ อ่านคอมเมนต์อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไป
อ่า
มีคนบอกว่า เอ่อ ข่าวเชลซีเดี๋ยวผมไลฟ์สรุปคืนนี้ทีเดียวนะครับผม
ครับ
เออ เคนจะได้ดาวซันโวหรือเปล่า
อืมอืม
ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ต้องมีคนมาประเคนนะครับ
<laughs> ต้องมีคนมอบให้เออ
เออ นี่มีคนทักทรงผมผมเพียบเลย
สุดยอดไม่ธรรมดา
เออ ผมว่าเอาจริงๆ
เออ
พอดูดีๆ มันก็ไม่คล้ายเคราร์ดเดโลเฟลแล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คุณว่าคล้ายใคร คุณว่าคล้ายใคร
อังเดโกเมสอังเดโกเมส
ทรง ไม่ไม่โกเมสมันเขาเยอะ
<laughs> อังเดโกเมสต้องตัดผมสั้นไงเคยเห็นเปล่า
นี่ครับ ทรงผมเนี่ย
เออเออ
ทรงว่าที่นักเตะเชลซีครับ
ใครครับ
จอร์จินโญ่
อ่า
ถ้าหัวผมสีแบบสีบรอนซ์น่ะนะ
เออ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 นะครับ
ใช่เลย เออ เออเออ
สวัสดีอันนี้มีคนเขาบอกว่าแฟนเชลซีแต่ว่าชอบคุณขวัญลามาเซียครับอ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอันนี้เป็นคนมีวิสัยทัศน์ไกล
อ่า จัดไปจัดไป ยอดเยี่ยมนะเออนะครับ
เออยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นะครับนี่มีคนตอบเข้ามาเยอะ
อ่ะ
นะครับ สามหนึ่ง เบลเยียมครับเดอะบอยยิงนะอาซายิงครับเบลเยียม หนึ่งศูนย์
มีคนบอกแรชฟอร์ดก็เล่นเด่นนะคะ เป็นที่จดจำของแฟนบอลเลย
จดจำครับ
จดจำครับ
โดยเฉพาะนัดที่แล้วครับ
เออ
จดจำชิบหายเลยครับ
มาคัส รัชฟอร์ดนะ คนร่วมสนุกกันเต็มเลยนะครับ
เออ เออเยอะมากเยอะมาก
เออ เออ
นี่นะครับ อ่ะ หมวกเป็นสกอร์
ครับ
เสื้อเป็นคนยิงนะครับใครทายถูกทั้งสองอย่าง
อืมอืม
ก็มีลุ้นทั้งคู่
ครับ
นะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราจัดการ
อ่า
นะใครอยากได้หมวกอย่างเดียวก็ทายแค่สกอร์มาใครอยากได้เสื้ออย่างเดียวก็ทายแค่คนยิงมา
ครับ อ่าฮะ
แค่นั้นนะครับง่ายๆ
นะ
ง่ายๆเอง
ประมาณนี้แล้วกันเนาะเออ
อ่า นะครับ จัดไปนะครับ ก็นี่เป็นทั้งหมดของ LEO Top Talk by Siamsport
ครับ
นะครับ ขอขอบคุณ Leo รวมทัพบ๊อบมันรวมกันมันกว่า
อืม
นะครับ วันนี้ก็หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้
แล้วก็แจกของรางวัลด้วย
ของรางวัล
เออ
หลังเกมแล้วก็ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ
ใช่ ถูกต้องครับ
มาดูซิว่ามีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจมาก
จัดไป
นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
ครับ
นะครับ อ่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้หมดหน้าที่แล้วผมขวัญลามาซีแล้วก็คุณปีเตอร์โบ๊ทลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาจัดไป
จัดไป
นะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ